ถ้ำโพธิสัตว์นะครับ พวกเรามาเที่ยวกันนะครับ กับใครบ้าง
ใช่ อย่าลืมบอกกันนะ วันนี้ช่องคิตตี้ลียีนเอ้ย หรือลียีน Channel อ่ะยิน
ลียิน Channel คือการท่องเที่ยว
อ๋อ
อ๋อ
กับการทำอาหาร
อ๋อ
คิตตี้เลยยิงคือของเล่นนู่นน้ำเยอะนะ
น้ำมันมาตั้งแต่นี่แล้วนะครับ สนามเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
สนามแค่นี้น้ำยังมา
ขณะพวกเรายังไม่จอดรถน้ำมันยังไหลออกมาแล้วเนี่ย
นี่ฝั่งนี้นี่
เอาแม่จับไปดิเดี๋ยวพ่อจะจอดรถก่อน
โอ้โหย
เอา โหดูดิ
ดูน้ำสิครับ เข้าไปเล่นได้เลยนะเนี่ย
น้ำปลาไหลหลากทุกคน
น้ำเยอะอ๋อนะคะนั้นมาจอดแล้ว
มันจะจอดอะไรมันจะจอดหน้า
ก็ใช่ไง
แล้วเราก็ต้องเดินต่อ
นี่นะครับ โอ้โห เราไม่ต้องไปถึงในถ้ำก็ได้เนี่ย มันไหลมาตามถนนตามข้างทางนี่เพียบเลยนี่ ดูสิ โอ้โห ยังไง เด็กๆ พร้อมหรือยัง
ชอบน้ำป่าไหลหลาก
เอาแป้งด้วยแป้งลูกๆว้าว
อ๋อไปเล่นสงกรานต์ โอ้ท้าแก้ที่ยังว้าวเลย
เอาเรา ซุปเปอร์กันส่วน
ดูดิ
ไป
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้โห
ต้นโพด้วย
ลงไปไหมเอาไปเลย
มานี่ก่อน มานี่ก่อน รอแม่ก่อนลูก
โอ้ตลกมาติดไหม
คนก็เยอะด้วยเนี่ย คนเยอะหรือเปล่าวันนี้
เยอะมากมาย
วันนี้วันศุกร์นะครับ คนยังเยอะเลย
โอ้ โอ้จริง
นี่ครับ บริเวณถ้ำโพธิสัตว์นะครับ
นี่เหรอคือถ้ำ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นแนวเขาลูก ถ้ำจะอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวพ่อจะพาเดินไป
ว้าว เราจะเดินหาป่ากัน
ไปกัน
เดี๋ยวรอแม่ก่อนแป๊บหนึ่ง
แม่มาแล้วนะ
โอเค เดินทาง นี่นะครับ เพื่อป้องกันโรคระบาดโควิด ทางถ้ำโพธิสัตว์ของงดการท่องเที่ยวชั่วคราว
อ้าว
แต่ก็คงจะยั้ง หยุดยั้งนักท่องเที่ยวกันไม่ไหวหรอกครับ พี่น้อง อาจจะเป็นป้ายเก่าก็ได้
ไป
กลัวกันเหลือเกินว่าน้ำมันจะไม่ไหล แต่ในความเป็นจริงคือ ไหลออกมาถึงถนนแล้ว <laughs> นี่ไง นี่ครับ
นี่แหละที่ทำแล้วเนี่ยเล่นตรงนี้จะสนุกแล้ว แต่มันจะอัดไอ้ไข่ที่หน้าละ
โอ้โห ดูดิ
อ้าวโอ้ยน้ำแรงเชี่ยวเลย
น้ำไหลเชี่ยวเชี่ยวหมอไฟ
น้ำเย็นนะน้ำเย็นมากเลย
ครับ
ไปกัน ร้องเพลงเช้า
โอ้โห ดูดิ
ร้อนเย็น
เดินไป เดินไป เดินไป
ระวังรถ
โอ้โห นี่
น้ำอย่างเยอะจังเลย
ผีเสื้ออย่างเยอะเลย
นี่ อันตรายนะครับระวังนะลูก
ลองตกท่อ
โอ้รองเท้าพอ เย็นมากครับ น้ำใสแก้ว ขุ่นนิดหน่อย
โห
นี่ครับ
นั่นไงพ่อพี่เจน
ของกินเพียบเลย
นั่นไง
แม่สนใจแต่ของกิน
นี่นะครับโอ้โหทางเข้าคนก็เยอะโอเคเลย บรรยากาศแบบนี้ก็ ห่างๆกันหน่อยนะลูกนะเฮ้ยดูผีเสื้อมันอยู่ตรงนั้นนะ
ฮะหายไปแล้วเมื่อกี้อย่างเยอะ
นี่ โอ้ผีเสื้อเพียบเลย ดูดิ โอ้โห ทำไมมันต้องมาจอดอยู่ตรงนี้
สวยมากเลย
เอาไปดีดิน้องระวังรถด้วยนะ ทำไมเขาจะยืนอยู่ตรงนี้
ตรงนี้อาจจะมีน้ำหวานก็ได้
<laughs> ไปไปไปลูกไป
พี่เสือใช้เงินแบบแทน
ไป เพียบเลย
โอ้ยเรื่องอะไรเยอะจังอ่ะ
เขาน่าจะมีอะไรกินอยู่ตรงนี้หรือเปล่าไป
อาจจะมีเศษอาหารตัวมนุษย์
อ่ะถึงไหนแล้วน้องยีนหันมาสิ บอกว่าถึงไหนแล้วครับพวกเราจะถึง
ท่านบริษัท
โอเค เอามานี่เอาผ้ามานี่ลูกยีนเอาผ้ามานี่
มันจะเปียกไหม
มาพ่อจะบอกวิธีนะห้ามอยู่ใกล้คนอื่นมากเกินไปเข้าใจไหมครับ
ครับ
อันตราย
ไปเล่นกับเราหน่อย
ก็เนี่ยเขาให้เดินขึ้นไปตามนั้นน่ะ บรรยากาศรอบๆนะครับ ถ้ำโพธิสัตว์นะครับที่ว่ามันมี น้ำไหลมาตาม บันไดจากในถ้ำนะครับ น้ำใสเลย นะครับ น้ำใสดีมาก ไหลดูดิ โอ้โห ดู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  ยอดจริงๆ
น้ำแรงจัง แม่น้ำมันเชี่ยวมากเลย ยินมาดูดิตรงนี้น้ำเชี่ยวไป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 
โอ้เป็นยังไงครับ
โอ้โห เยี่ยม
ดูนะครับ
ตาเล่นเย็น กูพูดหน่อยอยู่ข้างล่าง นะใจค่ะเล่นให้ร้อง วันหน้าค่อยมาใหม่
โอ้โห โอ้ นี่สไลด์กันแบบว่าตูดกระแทกกระแทกลงมาแบบนี้
ลูกชายหนูกลับบ้าน
โอ้ดูดิโอ้ย ไปดินไปเลยไป
ไม่เอา
ไปลูกไป โอ้โห ดูดิ โอ้ โอ้พระเจ้าแล้วมันเบรกไม่ได้ด้วยนะ นี่นะครับ
พอแล้ว
ถอดแมสออกแล้วไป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  ยีนมันจะร้องไห้ไหมล่ะตีน คิตตี้ลีน คิตตี้ลีน เอาแล้ว น้องเลื่อนไปเรื่อยๆน้องเลื่อนไปเรื่อยๆ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ มานี่ลูกมา ยิน ถ้ามันเจ็บไม่ต้อง
ข้างบนนี่สวยนะ
มันเจ็บไหมมันเจ็บไหมพ่อถาม
มันคุยกันนะ
ถ้าไม่เจ็บก็ไปสไลด์ถ้ามันเจ็บก็เลิกนะลูกนะ
มันไม่เจ็บเพราะหน่อยไปดูข้างบนมันมี
แม่อยู่แม่อยู่แม่ขึ้นไปแล้วไม่ต้องเดินสวนไปเดินไปทางนู้น ยินเดินดีๆระวังเลื่อนนะระวังเลื่อน ไปนอน น้ำแรงมาก มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว น้องอย่าทำแบบนั้น น้องหันหน้าไปดีๆหันหน้าไปดีๆ ระวังระวังลูก อย่ายืนอย่าเดินสไลด์ลงไป
ขึ้นมาพ่อหน่อยขึ้นมา ตรงนั้นมันมีศาลเจ้า
ไม่เป็นไรพ่อถ่ายอยู่เนี่ย ดินอย่าขวางคนอื่นดิน อย่าดึงน้องอย่าดึงน้อง อันนี้ก็เป็นข้างในถ้ำนะครับ
พ่อมาเลยพ่อมา
ครับไปไปไปลูกไป นี่คือ ตรงส่วนนี้ที่เรียกว่าถ้ำโพธิสัตว์นะครับ
เข้าไม่เข้า
น้องมานี่ครับลูกมานี่เร็ว ก็ประมาณนี้ครับน้ำก็จะออกมาจากข้าง พระพุทธรูปนะครับ ตรงนี้ บรรยากาศถ้ำนะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวปิดแค่นี้ก่อน